ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางตำลาวของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคมาฝากค่ะ แนวทางฉบับเต็มนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แนวทางตำลาววันนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ สายรูดสายวิ่งจับที่ สอง และ สาม ค่ะ ตัวเจาะ สองหนึ่ง สองหก สามหนึ่ง สามหก ชุดตัวกัน หนึ่งหก สามตัวหมุน สามหนึ่งหก แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ อาจารย์สมพงษ์ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อลาวคนหนึ่งเลยนะคะ ช่วงก่อนตำลาวเข้าบ่อยมาก สี่งวดติด ห้างวดติด เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เจ้าพ่อลาวจะทวงคืนบัลลังก์ได้หรือไม่ สองทุ่มครึ่งวันนี้รู้กันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ